หากูแล้วว่าหม่อมโอนว่า สร้างบอกว่าบวชบ้าแม่นบวชบ้า บวชบ้าว่าซั่นนะข้านบอกกับเราเถีย ไปหาเราหม่อมโอน เขาเจ้าว่า ดูดวงแม่นแม่นเนาะหม่อมโอนเนาะเออ อดิศักดิ์ ธานีเนียมก็เลยว่า พาข่อยไปเบิ่งแหน่ ยายน้อยกาญจนาธนาเคนพาข่อยไปเบิ่งแหน่ แม่นอีหลีบ่แม่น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 เออ พาไปเบิ่งแหน่พาไปเบิ่งแหน่เออ เบิ่งดวงเอออดิศักดิ์เรียนมาอดิศักดิ์ว่าได้อยากเสียเด้อ เออ ไอ้เว้ย แล้วมาเบิ่งตัวนี้ได้ กินก๋วยเตี๋ยวอยู่ซื่อๆก็ตาย ข่อยก็รู้ดอก อยู่ตำบลหนองนาคำบ้านหนองนาคำ เห็นไหม นี่เรื่องจริงนะ ถ้าผู้ใดรู้จักนะ ร้านซ่อมมอไซค์พ่น บักซีว่า อัน อันนั้นนะ เฮ็ดรถเบลอาคาสปอร์ตให้นะอ่าแล้วมาเบิ่งพ่อใหญ่นี่ พ่อใหญ่อุด พ่อชื่อว่าอุด ลูกชายชื่อว่าอุด เมียชื่อว่าอุดหรือหยังนี่ล่ะมันพ่อ ที่ว่าพระข่อยทักแห ข่อยนั่งกินข้าวอยู่ยามมื้อแลง เป็นเรื่องข่อยแค้นเขาเนี่ย ตาย ผัวเรา อยู่บ้านพ่อนะคุมบ้านพ่อเบิ่งข่อยจะเฮ็ดให้ นี่แหลกไฟ นี่บ้านเรานั่งกินข้าวยามมื้อแลง นะเบิ่งเอาไว้นะ